สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ กลับมาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะ ทาง YouTube นะคะ เห็นมีแปรงแต่งหน้าเยอะๆแบบนี้นะคะเดาถูกกันไหมเอ่ยว่าจะมาทำอะไรในคลิปนี้ ไม่ได้มาขายนะคะ คลิปนี้เนี่ยเมย์จะมาแนะนำแปรงแต่งหน้าสำหรับสาวๆหรือว่าน้องๆที่เพิ่งเริ่มจะหัดแต่งหน้านะคะ ก็อยากจะ มีอุปกรณ์ดีๆ แต่ว่าไม่อยากจะ ลงทุนเยอะเกินไปนะคะ ก็จะมาแนะนำแปรงแต่งหน้าที่ถูกและดีกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีตัวไหนที่เมย์แนะนำกันบ้างค่ะ แปรงแต่งหน้านะคะจริงๆเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบหลายรูปทรงเลยนะคะ อย่างที่เห็นจะเป็นแปรงปัดหน้าที่มีรูปทรงกลม หรือแปรงปัดแก้มที่แบบหัวตัดเฉียงๆหน่อยนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกแปรงแต่งตาเนี่ยก็จะมีแบบหลายแบบมากๆนะคะ ถ้าเกิดคนที่เพิ่งเริ่มแต่งหน้าเนี่ยอาจจะ รู้สึกสงสัยว่าเฮ้ยแต่ละอันนี้แม่งทำอะไรกันบ้างเนี่ย คือเมย์เริ่มแต่งหน้าใหม่ก็ไม่รู้นะว่าทำไมมันจะต้องมีแบบหลายรูปทรงหลายแบบอะไรขนาดนี้นะคะ แต่พอเราแต่งหน้าไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ทำให้รู้สึกว่า แปรงแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะช่วยให้การแต่งหน้าเฉพาะจุดเนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วก็ แต่งได้สวยขึ้นนะคะ แต่มันก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีทุกแบบเสมอไปนะคะ เราก็สามารถปรับใช้ได้นะคะ แปรงแบบเดียวเนี่ยสามารถปรับใช้ได้หลายๆแบบนะคะ ก็วันนี้เมย์จะแนะนำ แปรงที่ แบบอย่างน้อยที่เราควรจะมีนะคะ แล้วก็แบบไหนใช้กับตรงไหนใช้ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ในส่วนของการลงรองพื้นนะคะ คือเราไม่จำเป็นจะต้องใช้แปรงลงรองพื้นก็ได้นะคะ ไม่ว่าใช้นิ้วเนี่ยแหละค่ะในการเริ่มต้นนะคะ จะง่ายที่สุดเพราะว่าเราจะแบบบังคับได้ง่ายนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญที่ช่วยให้รองพื้นของเราที่ลงไปแล้วเนี่ยมีความเรียบเนียนแล้วก็ smooth มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเจ้าฟองน้ำตัวนี้นี่เองนะคะเมย์แนะนำเป็นของ เทคนิคนะคะ จะเป็นฟองน้ำรูปไข่แบบนี้นะคะ ซึ่งราคาก็อยู่ประมาณ 200 กว่าบาทนะคะ เป็นรองพื้นที่ราคาโอเค แล้วก็คุณภาพใช้ได้ทีเดียวนะคะ วิธีการใช้เนี่ยใช้ได้ทั้งในขณะที่มันแห้งๆแบบนี้ แล้วก็ในขณะที่มันหมาดๆก็คือเราเอาไปชุบน้ำแล้วก็บิดน้ำออกให้หมาดนะคะ โดยที่เราลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ แล้วก็มากดซับๆค่อยๆกดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดใช้ตอนที่มันแห้ง มันจะทำให้รองพื้นของเราเนี่ยติดทนมากขึ้น และก็เนียนมากขึ้น แต่ว่าความหนาเนี่ยก็จะไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้า เราใช้ตอนที่มันหมาดๆกดลงไปนะคะ รองพื้นที่เราลงไปถ้าเกิดมันหนาแบบมีส่วนเกินเยอะเนี่ย มันก็จะช่วยซับออกมาได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำให้รองพื้นเนี่ยดูบางเบา แล้วก็ดูมีความชุ่มฉ่ำมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นแปรงลงแป้งฝุ่นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ชอบใช้พัฟก็สามารถใช้ได้พัฟก็จะมากับแป้งฝุ่นโดยทั่วไปค่ะ หรือใครที่ชอบใช้แปรงก็ได้ก็เลือกเอานะคะ ตามความถนัด แปรงตัวนี้นะคะ ก็แปรงปัดหน้าก็ดูง่ายๆก็คือพุ่มเขาก็จะใหญ่ๆหน่อยกลมๆ ก็จะสามารถลง แป้งได้ ทั่วหน้าเลยนะคะ วิธีการลงแป้งฝุ่นนะคะ เมย์แนะนำให้แตะแป้งขึ้นมาแล้วก็เคาะๆออกหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆมากดที่หน้าเราอย่างนี้นะคะ กดไป ถ้าเกิดเราวนเลยเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันจะ รองพื้นเนี่ยจะเป็นคราบได้นะคะ แนะนำให้ค่อยๆกด ให้ทั่วเลยดีกว่า แล้วค่อยสุดท้ายพอเราลงแป้งฝุ่นทั่วทั้งหน้าแล้วเนี่ย ค่อยมาปัดออกไปที่กรอบหน้านะคะ เพื่อปัดส่วนเกินของเราออกไปนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น ยี่ห้อของ MeiLinda นะคะ เป็นน่าจะเป็นรุ่นชื่อรุ่นเขาแหละ Miracle นะคะ เป็นแปรง ด้ามสีขาว แล้วก็มีตรงนี้เป็นสีทองๆแบบนี้ ราคาแบบถ้าจำไม่ผิดประมาณ100ไม่เกิน200ประมาณนี้นะคะ ของ MeiLinda เนี่ยส่วนใหญ่จะราคาประมาณหลัก 50-60 ถึง100 ต้นๆเท่านั้น ซึ่งมีหลายตัวที่เมย์ลองใช้แล้วมันโอเคเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะพอเราลงแป้งฝุ่นเรียบร้อยใช่ไหมคะ ก็มาถึงขั้นตอนการปัดแก้มกันบ้างนะคะเมย์แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ นี่คือจริงๆแปรงปัดแก้มเนี่ยจะใช้เป็นแปรงที่มีลักษณะคล้ายๆแปรงปัดแป้งเมื่อกี้ก็ได้คือพุ่มกลมๆแต่อาจจะมีขนาดที่เล็กลงมาหน่อย ซึ่งบางคน จะเลือกขนาดก็คงไม่แบบแล้วแต่ความถนัดแล้วก็ความชอบนะคะ แนะนำให้เลือกขนาดที่พอดีกับแก้มของเราอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะปัดให้แก้มของเราตรงเนี้ยช่วงโหนกตรงเนี้ยให้มันได้แบบการกระจายสีที่พอดีกับแก้มของเรานะคะ จะเป็นทรงพุ่มกลมๆหรือว่าทรงตัดแบบนี้ก็ได้นะคะ วิธีการใช้แปรงทรงตัดแบบนี้ก็ง่ายๆเลยคือเขาเฉียงมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็วางเฉียงไปตามหน้าเราแบบนี้ จะอย่างนี้ก็ได้ หรือจะลงอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะง่ายในการที่คุมทิศทางปัดอย่างนี้นะคะ ก็จะง่ายดี และอีกอย่างคือนอกจากแปรงรูปทรงหัวตัดเฉียงๆแบบนี้นะคะ จะเหมาะกับการปัดแก้มแล้วนะคะ มันก็สามารถทำการ shading พวกร่องแก้มหรือว่าแบบหน้าผากของเราได้ง่ายด้วยนะคะ เพราะมันเฉียงอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะวางลงไปตามแนวแบบ แนวเฉียงตรงแนวกรามที่เราจะปัดให้หน้าเราเรียวเล็กลงนะคะ เนี่ยก็วางเฉียงลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็ดูดปากนิดนึง แล้วก็ปัดปัดอย่างนี้นะคะ มันก็จะพอดีกับร่องแก้มของเรา มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ จบในส่วนของหน้านะคะ เรามาดูส่วนของตาบ้าง คือหลายคนอาจจะงงมากว่าแบบเฮ้ยทำไมตาจะต้องมีแบบหลายชิ้นยิบย่อยอะไรขนาดนี้นะคะ หลักๆเลยเนี่ยการแต่งตาเนี่ยเมย์แนะนำว่ามี2แบบนะคะ แปรงก็คือแบบแบนๆ แล้วก็แบบที่หัวเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบแบนนะคะ ก็คือ มองด้านข้างเนี่ยมันก็จะเป็น แบนๆแบบนี้ ส่วนแบบพุ่ม ก็คือหัวจะเป็นพุ่ม กลมๆแบบนี้นะคะ แบบแบนสำหรับเอาไว้ทาตาหรือแบบกดสี คือทาสีลงไป จริงๆเราสามารถใช้นิ้วแทนก็ได้นะคะ ส่วนแบบพุ่มเนี่ยมันเอาไว้แบบเกลี่ยพวกขอบสีให้มันดูฟรุ้งฟรุ้งทำไมต้องมีรอเรือ ให้มันดูฟุ้งนะคะ แบบให้มัน การแต่งตาให้เราดูแบบมี skill มากขึ้น ไม่เป็นแบบรอยต่อที่ดูแบบไม่มี skill นะคะ แล้วที่ต่างกันไปอีกก็คือมันก็จะต่างกันในเรื่องของขนาดเล็กใหญ่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เลือกเอาตามความชอบตามขนาดตาของเราอะส่วนที่เล็กเราก็เอาไว้ซอกซอนในจุดที่เล็กๆรายละเอียดเล็กๆอะไรอย่างนี้นะคะ หรือแปรงใหญ่หน่อยอาจจะเหมาะสำหรับคนที่เบ้าตาใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้ก็ต้องลองแบบเลือกใช้กันดูว่าแต่ละคนเนี่ยถนัดกับขนาดอันไหนนะและที่เมย์เอามาแนะนำในวันนี้ทั้งหมดเป็นของ MeiLinda นะคะ ซึ่งราคาถูกแล้วก็คุณภาพโอเคเลยนะคะ แปรงแต่งตาพวกนี้อยู่น่าจะประมาณ 60 70 80 ประมาณนี้นะคะ เรามาดูที่ชิ้นแรกกันนะคะก็จะเป็นทรงแบนๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เอาไว้ อย่างที่บอกคือเอาไว้ลงสีตรงกลางเปลือกตานะคะ แต่โดยส่วนมาก เมย์จะใช้นิ้วมากกว่า นะคะ มันก็จะง่ายดี ส่วนตัวต่อไป อันนี้เป็นแบบพุ่ม ตัวนี้เนี่ยแนะนำเลยว่าดีมากๆนะคะ ถูกและดีจำได้ว่าราคาประมาณ 60 บาทหรือ 69 บาทเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นด้ามสีทองแบบนี้นะคะ มันเอาไว้มันจะใช้เอาไว้คัดเบ้า คือมันพอดีเบ้าตาแล้วก็ขนแปรงความฟุ้งอะไรเงี้ย คือมันโอเคเลยกับราคาขนาดนี้นะคะ ก็จะมีสักอัน2อันเนี่ยมันก็จะไว้แบบใช้สลับกันสีเข้มสีอ่อนแบบให้มันไม่เปื้อนสีกันนะคะ ส่วนตัวต่อมา เป็นหัวเล็กแบบนี้ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าแบบทรงหัวดินสอนะคะ อันนี้มันก็จะเอาไว้แบบ ทาไฮไลท์หัวตาหรือว่าขอบตาล่างใกล้ๆขอบตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อให้เส้นมันดูเล็กแต่ว่ามีความฟุ้งนิดนึงเพราะว่าหัวเป็นทรงพุ่มนะคะ ก็จะง่ายต่อการแบบซอกซอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าเกิดใครไม่อยากซื้อก็ได้ใช้นิ้วก้อยของเรา หรือว่าใช้ cotton bud ก็ได้นะคะ ตัวต่อมาเป็นทรงแบนที่หัวใหญ่หน่อย แล้วก็มีความแบบ มันแบบฟุ้งๆได้หน่อยนะคะ คือตัวนี้เนี่ย เมย์จะเอามาใช้ในการไล่ดั้งเพราะว่าขนาดมันพอดีกับแบบ เนี่ยไล่มาตั้งแต่แนวหัวคิ้วเนี่ยนะคะเนี่ยลากลงมาถึงสันจมูกคือมันพอดีอ่ะคือบางคนอาจจะใช้แบบทาเปลือกตาก็ได้แต่ว่าแม้ว่าตอนนี้มันฟุ้งๆมันถ้าเกิดกดสีอาจจะไม่แน่นพอแต่ถ้าเกิดแบบเกลี่ยพวก โครงดั้งอะไรเงี้ยมัน work มากๆนะคะตาเสร็จแล้วนะคะเรามาในส่วนของคิ้วบ้างนะคะคิ้วที่เมย์ใช้อ่ะชอบ ก็จะเป็น2ตัวนี้นะคะ อันแรกนะคะตัวนี้ของ Essence นะคะ เขาจะเป็นหัว แบนๆและหัวตัดเฉียงๆแบบนี้ ตัวนี้ราคาประมาณ69 บาท 79 บาทนะคะคือตัวนี้มันสามารถเขียนคิ้วฝุ่น ขึ้นโครงได้แบบคมดีเลยนะคะเป็นตัวที่ ใช้ไม่เปลี่ยนมาประมาณ 3-4 อันแล้วเพราะว่าพอใช้ไปนานๆอ่ะบางอันคือด้วยราคามันก็ไม่ได้แพงมากมันก็จะมีการแบบขนหลุดบ้างแต่คือมันก็นานอยู่แหละจนกว่ามันจะหลุดนะคะบางอันก็ขนบานบ้างนะคะตัวนี้ดีเลยนะคะอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเหมือนกันเป็นของ Catrice นะคะคือตัวนี้ จะมี2หัว หัวหนึ่งด้านนี้นะคะเป็นหัวตัดคล้ายๆกับของ Essence เมื่อกี้แต่ว่าหัวจะใหญ่กว่าคือใครที่คิ้วโครงคิ้วใหญ่และอยากเขียนคิ้วได้เร็วอะไรเงี้ยตัวนี้จะ work คือแบบรีบๆอะไรเงี้ยถมได้เร็วนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเขาจะเป็นหัวพุ่มๆซึ่ง work มากๆอีกเช่นกันเพราะว่าเมย์ชอบเอาไว้เกลี่ยตรงหัวคิ้วตรงนี้คือเราจะลงด้วยแปรงหัวตัดตรงที่หางคิ้วใช่ไหมคะพอถึงตรงหัวคิ้วเนี่ยหัวคิ้วนะคะแล้วก็ใช้ตรงนี้แหละค่ะ เกลี่ยเพื่อให้มันเชื่อมกับ แนวสันจมูกลงมานะคะ ตัวนี้ ราคาไม่ว่าไม่น่าจะเกิน100เหมือนกันนะคะ ทุกตัวที่เมย์พูดถึงในวันนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ Eve and Boy นะคะหรือตามตลาดนัดก็มีเพราะว่ายี่ห้อ MeiLinda เนี่ยเมย์เห็นตั้งแต่แบบสมัยแบบเด็กๆตามตลาดนัดคือชิ้นละ 20-30 บาทแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดหาซื้อได้ง่ายก็คือใน Eve and Boy เลยคืออันเนี้ยทุกชิ้นมีหมดนะคะใครที่กำลังมองหาแปรงแต่งหน้านะคะในราคาที่ถูกแล้วก็คุณภาพดีเพื่อที่จะมาเริ่มต้นการแต่งหน้าหรือฝึกแต่งหน้านะคะก็ไปลองเลือกดูกันได้ค่ะคือมันไม่ได้มีแค่ที่เมย์เอามาให้ดูกันนะคะคือมันมีอีกเยอะมากๆเลยก็ไปลองดูกันนะคะก็วันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะแล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่เพิ่งเริ่มต้นแต่งหน้านะคะถ้าใครชอบแล้วก็ อยากจะติดตามดูคลิปต่อๆไปก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ